สำหรับลูกค้าที่ซื้อ จี พี เอส จากทางร้านไปเป็นรุ่น สอง จี สี่ จี นะครับ รุ่นพร้อมซิม หลังจากรับเครื่องแล้วลูกค้า นำซิมไปลงทะเบียนออนไลน์ ให้เรียบร้อยนะครับ หรือสอบถามทางร้านส่งคลิปวิธีลงทะเบียนออนไลน์ให้ได้ หรือกดใน YouTube ก็ได้ครับ จะมีวิธีสอนไม่ว่าจะเป็น True หรือ เอ ไอ เอส นะครับ หากลงไม่ได้ถือไปที่ช็อปนะครับ ต้องเป็นที่ช็อปนะครับ ถ้าเป็นตู้โทรศัพท์เขาจะไม่ลงให้นะครับ ลงทะเบียนซิมเสร็จเรียบร้อย นะครับ เรามาดูวิธีการใส่ซิม นะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงเนี้ย ใส่ซิมผิดด้าน ใส่ซิมผิดขนาด ระวังนะครับ ตรงนี้เป็นซิมไมโครนะครับ จะเป็นสองชิ้น เดิมมันจะเป็นสามชิ้น ผมแกะเป็นสองชิ้นออกมานะครับ ใส่ซิมไม่ถูกด้าน นะครับ ตามนี้เลย เข้าไปเสียบเข้าไป จะมีปัญหาตรงนี้ครับ ส่วนใหญ่ใส่ซิมไม่สุด แล้วก็ใช้งานเครื่องไม่ได้ ก่อนใส่เครื่องอย่าลืมนะ ไปชาร์จแบตจนกว่าไฟแดงดับก่อนใช้งานครั้งแรก หลังจากไฟแดงดับเรียบร้อยเราค่อยมาใส่ซิม กดซิมเข้าไป นะครับ มันจะดังคลิกหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ปิดฝา เอาไปวางไว้ข้างนอกที่โล่ง ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้รับสัญญาณ จี พี เอส การใช้งานครั้งแรก นะครับ ทีนี้เรามาดูรุ่น สอง จี จะมีเลข สิบห้า หลัก นะครับ รุ่น สี่ จี มันจะเขียนคำว่า สี่ จี เลย ไม่ต้องทำอะไรละ ใส่ซิมเข้าไป โหลดแอป นะครับ โหลดแอป GPSONE เราก็มากรอกเลข สิบห้า หลักลงไป อย่าลืมนะครับ เลือกตรงนี้อย่าเลือกผิด เลือก Login by I M E I อย่าไปเลือก Login by User นะครับ Login by User เนี่ยสำหรับทำกลุ่ม ดูตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป สินค้าของทางร้านทำฟรี ทางร้านทำให้ นะครับ เลือก Login by I M E I Password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราเลือก Google Map เพราะ Google Map คนไทยใช้ตัวนี้ใช้ง่าย กด Save Login Info เพื่อบันทึก แล้วกด Login เข้ามาในแอปแล้ว นะครับ เครื่องออนไลน์เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้ว ทางร้านตั้งค่าให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูต่างๆ Work Mode ตรงช่องนี้ ตั้งความถี่ในการส่งข้อมูลเข้าเซิร์ฟเวอร์ประมวลผลออกมานะครับ ตัวนี้ประมวลผล สี่ จี ดีกว่า สอง จี แน่นอน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราไม่ต้องไปใส่ Setting Admin Phone Number ตัวนี้ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ อย่าไปใส่ผิด ต้องเป็นเบอร์มือถือนะครับ ไม่ใช่เบอร์ใน จี พี เอส ใส่ผิดแล้วเดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหาต้องมาส่งให้ทางร้านรีเซ็ตให้ Voice Monitor อ่าตัวนี้สำหรับรุ่น สองจี นะครับ สั่งให้เครื่องโทรกลับ Remote Switch มีสั่งเปิดสั่งปิดนะครับ Start up นี่คือเปิด Shutdown สั่งปิดสั่ง ผ่านแอปพลิเคชันให้ปิดเครื่องเปิดเครื่อง นี่ Low Power แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ ตัวนี้เมื่อมีคนจับเครื่องมันจะเสียงดังมาที่มือถือ ตัวเครื่องไม่มีเสียงนะครับ จะไม่มีเสียงให้เป้าหมายรู้ เราสั่งปิดเปิด on on คือเมื่อคนมาจับเครื่องหรือรถเคลื่อนที่หรือเครื่องสั่นสะเทือน มันจะดังเสียงหวอมาเตือนที่มือถือนะครับ off คือปิดเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร reboot พวกนี้ลูกค้าอย่าไปใส่ ถ้าต้องการ reboot หรือเครื่องค้างเครื่องอะไรติดต่อทางร้านมาทางร้าน reboot reset password ทุกอย่างให้ทางร้านจัดการให้ จะมีแอดมินคอยตอบและแก้ไขปัญหาให้ตลอดเวลาทำการจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นลูกค้าแจ้งมาได้ทางร้าน reset ให้ตลอด สินค้าของทางร้านทางร้านบริการให้เลยครับ ตัวนี้ดูข้อมูลย้อนหลังของวันนี้ของเมื่อวานแล้วก็เลือกดูว่าจะเลือกดูวันไหนดูย้อนหลังได้ เก้าสิบ วันนะครับ ตัวนี้แจ้งเตือนออกนอกพื้นที่ลูกค้าตั้งได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย เป็นรัศมีไปเลย แล้วกดใส่ชื่อกด save ครับ ตัวนี้เช็คระยะทางวิ่งต่อวัน Sound Record สั่งบันทึกเสียง พวกระบบฟังเสียงบันทึกเสียงจะเปลืองแบตนะครับ แจ้งลูกค้าก่อน แล้วก็ตรงนี้ Message จะแจ้งเตือนต่างๆนะครับ Low power อ่าแจ้งมา เมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ตัว Drive Info ตัวนี้กดตัวนี้สำหรับแก้ไข เปลี่ยนจากเลขเครื่องเป็นทะเบียนรถ ใส่เบอร์มือถือ ใส่เบอร์ทิมนะครับ แล้วก็เราก็กด save ตัวนี้ไม่มีผลอะไรกับการทำงานของ จี พี เอส มีแค่แก้ชื่อหรือบันทึกเบอร์มือถือหรือเบอร์ซิมใน จี พี เอส ไว้เพื่อช่วยจำเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ Change Password ช่องนี้ใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือ password เริ่มต้น New Password Confirm คือ password ให้เหมือนกัน สอง ช่องนี้ เป็น password ใหม่ที่ลูกค้าต้องการแล้วกด Submit เพื่อบันทึกแก้ไข password นะครับคร่าวๆก็มีแค่นี้ครับ หากมีปัญหาสอบถามทางแอดมินมาได้ตามนามบัตรที่อยู่ในกล่องนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาให้ลูกค้าตลอดเวลาทำการเลย ไม่ต้องห่วงสินค้าของทางร้านมีแอดมินคอยดูแลตลอดนะครับ ขอบคุณครับ